เขาพูดอย่างนี้นะถ้าชัดเจนเขาคงจะไม่เอาเข้าเครื่องจับเท็จ นั่นก็หมายความว่าที่เอาเข้าเครื่องจับเท็จนั้นก็แสดงว่าไม่ชัดเจนเขาเลยต้องเอาเข้าเครื่องจับเท็จแล้วถามว่าแล้วจะได้ประโยชน์อะไรตรงนั้นบ้างมันก็ไม่ค่อยได้ไง นะ นี่ไงนะ FC เราคิดกันมาไม่รู้จะคิด18ตลบก็คิดมานะครับ FC นะคิดกันมาทุกอย่างแล้วนะครับเราก็คิดได้แบบนี้แหละ ก็ นะมันมีโอกาสอยู่แล้วนะเขาก็บอกให้3แนวทางด้วยกันให้3แนวทางนะครับ นิ้วกุดแล้ว <laughs> ดีวีแดงเรื่องนี้ยังไม่จบเลย ไปแซะแล้วเหรอ <laughs> คนที่อธิษฐานะครับ คือคนเราน่ะยิ่งเขามีคนออกมาวิเคราะห์นะครับหลายๆคนนะครับในวงการนี้นะครับนะ มันก็ยิ่งเท่ากับฝั่งนู้นนะครับไม่มีทางจะเลือกแล้วเอาพูดง่ายๆนะครับไม่มีทางจะเลือกแล้วทางนู้น นะ อปานินนะครับสวัสดีครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนี่ไงนะครับ FC ดูกันตรงนี้นะครับดูกันตรงนี้เอาแบบชนิดเรียกว่าขนาดคนที่เขาสมัยก่อนนะเขายังมันไม่มีประจักษ์พยานนะครับก็ยังไม่รู้ว่า จะออกมาในลักษณะถ้าไม่มีประจักษ์พยานเขาก็บอกว่าก็ยก ก็พูดไปนะก็ยก แล้วถามว่าทางนู้นแล้วทำไงเขาก็บอกว่าเอ้า ก็อุทธรณ์ก็อุทธรณ์สิเขาก็ไม่ได้มีเขามีช่องทางอยู่แล้วนะครับก็มันก็เหมือนประเด็นที่แอดวิเคราะห์กันนี่แหละนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็คิดกันง่ายๆแล้วกันนะครับ กว่าจะออกได้ก็ปีกว่านะ ซึ่งมันแทบจะ มันมีช่องเขาบอกว่ามันมีช่องว่างมากเกินไปมันมีข้อเปรียบเทียบมากเกินไปเขาบอกว่าในระหว่างนั้น นะทางลุงป้าเนี่ยสามารถจะสู้ได้ก็คือระหว่างที่ปีกว่าเนี่ยสู้ได้อยู่แล้ว นะ สู้ได้ในทางนี้ได้เพราะว่าปีกว่าเนี่ยความน่าเชื่อถือมันน้อยลงไง ถูกไหม มันมีอะไรที่เพิ่มมาจากระยะปีกว่าที่มันมีช่องว่างตรงนี้มันเกิดขึ้นได้มากมาย นะครับ FC มันเกิดขึ้นได้มากมาย ในช่องว่างระหว่างปีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากมายหลายๆอย่าง นะครับช่วงนั้นที่กำลังหาหลักฐานหานู่นหานี่อะไรก็ว่ากันไปแหละ นะครับตอนนั้น มันช่องนี้แหละช่องนี้มันเป็นช่องว่างนะครับนะช่องว่างมันห่าง ซึ่งความน่าเชื่อถือมันน้อยแอดก็พูดแล้วไงความน่าเชื่อถือมันน้อย นะครับ จนกระทั่ง ที่เราเคยเล่ากันมารายละเอียดที่ลงรายละเอียดลงมาเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องการให้การมั่งเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ มันก็เกิดจาก ตรงนี้นี่แหละ มันบิดเบี้ยวได้เพราะอะไรมันมีเวลานะครับมีเวลาให้บิดเบี้ยวนะครับ ลุงต้องชนะค่ะใช่ไหม ใช่แน่ๆนะครับ นี่ไงนะครับที่เราวิเคราะห์กันมามันไม่ได้แตกต่างจากคนที่เขารู้กฎหมายเขาวิเคราะห์ เขาก็จะวิเคราะห์ในแนวทางนี้ทางนั้น เพราะอะไร ช่องว่างระหว่างการทำคดีนะครับมันนานนะมันนานเกินไป แล้วมันห่างเกินไปแล้วก็จะทำให้ลุงป้าเนี่ยต่อสู้ได้ง่ายขึ้น ยกขึ้นมาได้เลยนะครับว่าใช่ไหม ถ้ามันมีเหตุและผลหรือมี ช่องที่มันแคบไม่มีโอกาสนั่นก็หมายความว่ามันชัดเจน มันชัดเจนถามว่ามีใครเห็นไหมแอดก็บอกแล้ว เห็นลุงเห็นอยู่ตรงนี้เห็นลุงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเห็นแกอยู่กับเด็กไหมล่ะ แค่นี้แหละเห็นไหมเห็นใครก็เห็นทุกคนก็เห็นเหมือนกันคนอื่นก็มีเห็น ทำไมไม่สงสัยคนอื่นล่ะคนอื่นก็มีเหมือนกัน นะไหม แอดก็บอกแล้วนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเส้นขนนะครับมันก็ไม่ชัดเจนไม่ได้ระบุตัวตนนะครับ ถึงคุณจะไปวัดไปตัดไปเช็คอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครที่มันพูดไว้นะ บอกตรงๆนะครับ มันก็ไม่ชัด นะ นี่แหละเป็นเรื่องนี้นะครับเรื่องดีมากเลย FC นะเพราะว่า มันเหมือนการตอกย้ำเหมือนการซ้ำนะครับเข้าไปตอกย้ำเข้าไปถึงความเป็นไปได้ของเรานะ ถึงความเป็นไปได้ของเรามาตอกย้ำเลย ใช่ไหม ถ้าเขาไม่มีความคิดเห็นแบบนี้เขาคงจะไม่พูดในแนวทางนี้ นะ เอาเรื่องจริง ก็เอาเรื่องจริงมาพูดอ่ะไม่รู้ว่าทางนู้นเขารับได้หรือเปล่าไม่รู้ ที่แน่ๆเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเขาจะรับได้หรือเปล่า ถ้ามีคนโด่งคนดังนะครับ นะ แล้วออกมาพูดแบบนี้นะครับ ใช่ไหมคุณอรุณศรีนะครับ ถ้า มันชัดเจนมันจบไปแล้วแอดก็พูดแล้วหลายครั้งแล้วนะครับถ้ามันชัดสักข้อหนึ่งก็ได้อ้าว มันก็จบ แต่นี่มันก็ไม่ชัดสักข้อไง เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ในระหว่างเนี่ยช่องว่างใช่ไหมปีหนึ่งเนี่ยในระหว่างช่องว่างปีหนึ่งเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างปีนะมากมายเยอะแยะ นะ ทั้งสร้าง เกี่ยวกับ พยานอะไรต่างๆก็ย่อมพูด ไปแนวทางที่บิดไปได้ก็ได้ที่แอดก็เลยคุยไปหมดแล้วนะครับเรื่องพวกรายละเอียดลงดีเทลพวกนี้นะครับ รายละเอียดพวกนี้เราคุยไปแล้วนะครับว่ามันคืออะไรยังไง ใช่ไหม มันบอกแล้วนะถ้าเราลง โครงสร้างของเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับมันจะเห็นมองเห็นเลยนะครับ ไม่ชัดไม่ว่าแถมโจทย์นะมีพิรุธอีกใช่นะมันเยอะ นั่นไงมันเยอะ ก็บอกแล้วไงถ้าคนไม่ผิดนะ FC ถ้าคนไม่ผิดอ่ะ คนไม่ผิดอ่ะทำยังไงก็ผิดไม่ได้ เพราะว่าหลักฐานมันเข้าไปไม่ถึงไงมันโยงไม่ถึงจะไม่โยงไม่ถึงก็ไม่ผิดสิ ถ้ามันโยงถึงมันจบไปนานแล้วแอดว่าน่ะถึงไม่มีกล้องวงจรปิดก็แล้วแต่เอาง่ายๆยังไงความเชื่อมโยงมันก็ไปถึง ถ้าไปกระทำความผิดจริงๆนะแต่นี่มันไม่ใช่ไง FC ใช่ไหม นี่ฟังแล้วมันชัดโอ้โหยิ่งท่านทนายออกมาพูดแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันนะเราเข้าเลยเราลืม ที่แอดไม่ได้พูดนะลืมข้อนี้ไปข้อหนึ่งก็คือเข้าเครื่องจับเท็จ เข้าเครื่องจับเท็จแล้วเขาออกมาชี้แจงเลยว่าการเข้าเครื่องจับเท็จนั่นหมายความว่านั่นไม่มีความชัดเจน ในคดีนี้เขาถึงต้องเอาเข้าเครื่องจับเท็จถ้ามันเท็จเขาไม่ต้องการเอาเข้าเครื่องเลยถ้ามันชัดเจนถูกไหมเขาไม่จำเป็นต้องเอาเข้า เพราะที่เขาเอาเข้าเพราะอะไรก็มันไม่ชัดเจน ไม่รู้พูดจริงพูดโกหกกันบ้าง ใช่ไหมเขาจะเป็นต้องเอาเข้าเครื่องเพราะถ้ามันชัดเจนแล้วเขาไม่จำเป็นแบบคดีอื่นน่ะ แบบเคสอื่นที่เขาเป็นอยู่เขาบอกว่าไม่จำเป็นเลยเขาว่างั้นเพราะมันชัดอยู่แล้ว มันชัดอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นเอาเข้าเครื่องเพราะว่ามันเด่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันไม่เด่นสักเครื่องสักเรื่องนึงแหละทั้งหัวข้อนึงก็ไม่มี ไม่มีใครเห็นนะครับแล้วก็ไม่มีประจักษ์พยาน แล้วก็ไม่มี ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่ชัดเจนอีกนะครับ นะ ในแนวทางนะครับไปเข้า เครื่องซิงโครตรอนนั่นก็ไม่ได้ระบุว่าชัดเจนว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็เอาแค่ง่ายๆดีกว่าว่าถ้าเห็นลุงอยู่กับเด็กจบ นะ เขาพยายามหาตัวช่วยทุกวิถีทางใช่ เขาพยายามทุกอย่างที่จะทำ FC เขาพยายามทุกอย่างที่จะทำนะ แต่ทำไปแล้วมันก็ไม่ได้ไงก็คือคนมันไม่มีอ่ะมันไม่ได้ทำถึงมันก็ไม่มีจุดเชื่อมโยงมันก็โยงเข้าหาไม่ได้ ง่ายๆเลยมันไม่ได้ยากเย็นนะ FC นะไม่ได้ยากนะ ถ้ามันมี เหตุมูลเหตุที่มันเป็นความจริงอยู่นะครับนะมันก็จะเชื่อมโยงเข้าหา คุณจะอยู่แห่งหนตำบลไหนก็ไม่รู้ล่ะถ้าคุณทำเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์มีอะไรต่ออะไรนะเชื่อมโยงเข้าหากัน และมันจะเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันให้เห็นภาพแล้วก็เห็นความต่อเนื่องแต่นี่มันไม่มีเลยแม้แต่ไทม์ไลน์ก็บิดเบี้ยว เถียงกันน่าดูเลยอันนี้เวลาเท่านู้นเท่านี้เนี่ยนะมันก็ซัดทอดเถียงกันอุตลุดนะ จนกระทั่งอะไร ขนอีกขนก็เถียง เพราะขนเนี่ยอยู่ในระหว่างปีนะ FC อยู่ในระหว่างการเจอนะใช้ระยะเวลานะกว่าจะไปเจอเนี่ย แล้วคิดดูมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน มันไม่ได้เจอภายในวันแรก ใช่ไหมไม่ได้เจอภายในวันแรกถ้าเจอภายในวันแรกเราจะเชื่อถือ ในหลักฐานนั้นๆเพราะว่ามันน่าเชื่อถือเพราะวันแรก ไม่มีใครเข้ามาทำกัน ไม่มีใครเขาจะเตรียมการได้ทัน แต่ถ้าผ่านไปนานๆเนี่ยมันมีโอกาส FC มันมีโอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลง <laughs> นะ ชัดไหมล่ะ FC นะครับชัดไหม ไม่ต้องถามนะครับว่าเรื่องเนี้ย เราจะมีเฮนะหรือมีโฮ <laughs> ชัดไหม FC แอดว่าแล้วนะครับนะมันไม่ชัดมาแต่แรกและเขาจะไปดันว่าให้มันชัดเนี่ยและจะมาพูดในแนวทางนะมันไม่ใช่แถนี่ ถ้าแถนะโอเค แถมันฝืน นะ FC ถ้าแถนี่มันจะฝืนไปเรื่อยอะ แต่ฝืนไปเราก็ฟังออกดูออกนะครับดูแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติเราก็รู้แล้วมันเป็นการแถเป็นการฝืน แต่ถ้าเราพูดความเป็นจริงพูดในหลักการนะในหลักการนะ ในหลักการความเป็นจริงเนี่ยมันจะชัดเจนเลย ถ้าชัดเจนคงไม่ต้องรอ ไม่ต้องขอให้ศาลออกหมาย ถึง3 รอบหรอกค่ะใช่ไหม นั่นแหละนะ FC ก็ดูเอาเองแล้วกันอันเนี้ยนะครับอันเนี้ยพูดง่ายๆนะ มันมีมาเนี่ยเราก็เห็นข้อพิรุธข้อสังเกตข้อผิดสังเกตมาตั้งแต่แรกแล้วเรื่องนี้ ถ้างั้นเราจะย้ายฝั่งมาอยู่เหรอ นะครับเราจะย้ายมาอยู่อีกข้างหนึ่งเยอะเหรออยู่ข้างลุงทำไมเยอะกว่าล่ะ ถูกไหม ทำไมไม่ไปอยู่ฝั่งนู้นเพราะอะไรล่ะฝั่งนู้นเป็นผู้เสียหลักนะเขาต้องอยู่ถูกไหมล่ะ ต้องให้กำลังใจเขาแต่นี่มันบิดเบี้ยวไง ในเมื่อมันบิดเบี้ยว เขาก็ไม่เกิดความน่าเชื่อถือในเรื่องนี้แล้วยิ่งทำตัวแบบนี้ มันก็ยิ่งช้ายิ่งออกมาตอบโต้ยิ่งออกมา ซัดกันไปซัดกันมาอย่างเงี้ยโอ้โหนะ FC มันไม่เข้าคือพูดยิ่งเนี่ยยิ่งทำให้คนนี่ถอยออกมา ความน่าเชื่อถือความน่าสงสารมันไม่เกิดขึ้นแล้วมันไม่มีแล้วไง ยิ่งซักนะครับยิ่งซัก ให้มันขาวให้มันสะอาดเท่าไหร่เราก็ยิ่งเห็น คราบสกปรกมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ใช่ไหม มันยิ่งเด่นมันยิ่งชัดขึ้น แล้วยิ่งมันออกมาพูดกันโอ้โหต่างๆนานามันบอกว่าวันที่ 31เนี้ย ฝั่งมันอาจจะไปน้อยหน่อยนะมันว่างั้นฝั่งเราเนี่ยไปเยอะ เยอะเพราะอะไร เยอะว่าหญ้ามันถูกเขาว่างั้น นะฝั่งนู้นเขากินแต่ปลาเขาว่างั้น ฝั่งเนี้ยกินแต่หญ้าหญ้ามันถูกก็เลยคนไปเยอะให้กำลังใจฝั่งนี้เยอะแต่ฝั่งนู้นน่ะ ก็กินปลากันโอ้โห FC นะ เป็นไงอ่ะมันก็หาว่าเราเนี่ยฝั่งเราเนี่ยโง่ นะกินแต่หญ้า โง่ก็โง่ก็โง่บริสุทธิ์แล้ววะ นะ โง่ในทางที่ถูกอ่ะเอาง่ายๆมึงกินปลามึงฉลาดไปแล้วกันนะ ฉลาดทำไงล่ะช่วยเหลือได้ไหมความฉลาดนะช่วยเหลือได้ไหมไม่ได้ ฉลาดแกมโกงอย่างเงี้ยนะไม่มีทางหรอกจะรอดอ่ะนะ เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับ พูดง่ายๆนะ บาปบุญคุณโทษนะให้โทษแก่คนอื่นนะครับให้ทุกข์แก่เขานะ เขาไม่ได้สนใจว่าคุณฉลาดแค่ไหนคุณหลีกหนีเวรกรรมคุณไม่พ้นหรอก คุณจะหนียังไง คุณฉลาดแค่ไหนเขาก็ไม่สน ใช่ไหมเวรกรรมมันไม่สนหรอกว่าคุณจะฉลาดเป็นกรดนะ คุณจะแถไปยังไงก็แล้วแต่นะ ฉลาดแต่ แพ้กรรมใช่ไหม มันใช่อยู่แล้วนะครับจริงเยอะ ตั้งแต่มันออกทีวีแล้วใช่ไหม นะครับนี่ไง FC ดูเอาแล้วกันนะครับแอดนี่ ไม่ได้ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แอดก็ถึงต้องขุดคุยขุดหานะครับ หาทุกอย่างนะครับเอามาหักล้างฝั่งมันให้ได้ นะ หาเหตุและผลมาหักล้างนะครับเราไม่ได้ไปแถอย่างมันไม่ได้แถ หา ที่มันมีเหตุผล